โหที่นี่นะคะ เมนูน้ำเต้าหู้ปั่นเยอะมาก ชาไทยปั่น ชาเขียวปั่น แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาสั่ง signature ของทางร้านก็จะเป็นน้ำเต้าหู้งาดำปั่นถั่ว5สีทรงเครื่องค่ะ ที่สำคัญทางร้านบอกว่ามีเมนูใหม่เปิดพร้อมร้านใหม่ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสแตม KanKin นะคะ วันนี้นะคะสแตมก็จะพามากินน้ำเต้าหู้ปั่นค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำเต้าหู้บ้านฉัน สาขาเมืองกาญจน์ ตลาดเรดซิตี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างเมนูอะไรน่าสนใจบ้างและที่สำคัญทางร้านบอกว่ามีเมนูใหม่เปิดพร้อมร้านใหม่ด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ โหที่นี่นะคะ เมนูน้ำเต้าหู้ปั่นเยอะมาก มีทั้งน้ำเต้าหู้ปั่นนะคะ น้ำเต้าหู้ชาไทยปั่น ชาเขียวปั่น แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาสั่ง signature ของทางร้านก็จะเป็นน้ำเต้าหู้งาดำปั่นถั่ว5สีทรงเครื่องค่ะ เอาหนึ่งที่นะคะ ข้างในนี้นะคะก็จะเป็นท็อปปิ้งที่เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ความหวานนะคะ เราสามารถบอกทางร้านได้เลยว่าจะเอาหวานมากหวานน้อยสาย healthy ต้องมาแล้วนะ ดูดไม่ขึ้น <laughs> ธัญพืชติด หอมงาดำมากทุกคนหอมมากเข้มข้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ธัญพืชเยอะมากด้วย ที่นี่นะคะน้ำเต้าหู้ปั่นนะคะ ก็จะเลือกท็อปปิ้งได้ถึง 5 อย่างเลยนะทุกคนมีทั้งข้าวบาเล่ลูกเดือยนะคะ ถั่วซีก ถั่วแดงวุ้นมะพร้าววุ้นใบเตยสาคูลำไยแล้วก็รากบัว แต่ว่ายังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ ทุกคนสามารถมาเลือกที่ร้านได้เลยค่ะ และที่ร้านนะคะก็ยังมีเมนูใหม่เข้ามาด้วยเป็นไอศครีมน้ำเต้าหู้ค่ะทุกคนทำมาจากน้ำเต้าหู้แท้ 100% เลยนะคะ และยังมี texture ของฟองเต้าหู้ เพื่อให้ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น ก็จะมีเป็น 2 รสชาตินะคะ จะเป็นน้ำเต้าหู้ original นะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำเต้าหู้งาดำนะคะ สามารถสั่งเป็นไอศครีมเปล่าๆแบบนี้ได้เลย หรือจะสั่งเป็นทรงเครื่องก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นทรงเครื่องเนี่ยเราเลือกได้ถึง 4 อย่างเลยนะคะ ทุกคน ที่เราได้ลองไอศครีมของทางร้านนะคะ ก็จะบอกรสชาติดีมากๆทุกคน ฟองเต้าหู้มีความมันนะคะ ในไอศครีมก็จะมีฟองเต้าหู้ก็จะมีความมันนะคะ เล็กๆ แล้วก็ทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ หรือว่าทานคู่กับธัญพืชก็ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่ทุกคน ต้องมาลองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูใหม่ของทางร้านอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ไอศครีมวอฟเฟิลนะคะ นี่เราก็สั่งชุดใหญ่มาเลยสำหรับใครที่มาน้อยๆทานน้อยๆนะคะ ก็จะมีชุดเล็กนะคะ แค่59 บาทเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นวาฟเฟิลนะคะ เป็นวาฟเฟิลธัญพืชค่ะในราคา 35 บาทค่ะ หรือใครที่ไม่ชอบทานธัญพืชนะคะ ทางร้านก็มีค่ะ แค่ 25 บาทนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านน้ำเต้าหู้บ้านฉันสาขาเมืองกาญจน์ตลาดเรดซิตี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่อัน
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาที่ร้านน้ำเต้าหู้บ้านฉันที่นี่นะคะรบกวนฝากบอกสถานที่ที่ตั้งร้านหน่อยค่ะ
ได้ครับ สถานที่ตั้งของเรานะครับ อยู่ที่ตลาดเรดซิตี้นะครับ จะมีตึกอาคารสร้างใหม่สีขาวครับ ของเราพอเลี้ยวหักมุมขวามือมา ของเราอยู่ขวามือเลยครับ ร้านเราเปิดตั้งแต่9โมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
ถึง1ทุ่มนะครับ ทุกวันหยุดวันอาทิตย์ครับ1วันครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับน้ำเต้าหู้บ้านฉันสาขาเมืองกาญจน์ตลาดเรดซิตี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะหาของหวานหรือเครื่องดื่มนะคะสาย healthy ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ